ระวังเบ่งถ่ายแรงทำให้เสี่ยงหัวใจวายได้ เวลาที่เราท้องผูกถ่ายลำบากและต้องเบ่งแรงๆร่างกายเกิดการเกร็งของกล้ามเนื้อ มีการกลั้นหายใจและเบ่งออก หรือที่เราเรียกว่า Valsalva Maneuver ตอนนี้เองแรงดันในช่องอกและช่องท้องจะสูงขึ้น เลือดไหลกลับไปที่หัวใจได้น้อยลงทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้น้อยลง ความดันต่ำลง บางคนมีอาการหน้ามืดถึงขั้นหมดสติ พอหยุดเบ่งเลือดไหลกลับมาเยอะอย่างรวดเร็ว หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นทันที โดยเฉพาะในคนที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว อาจทำให้เกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันได้ อย่ารอให้ท้องผูกจนต้องเบ่งถ่ายกันเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเรื่องเล็กๆ ก็สามารถเป็นเรื่องใหญ่ได้ วิธีแก้ ดื่มน้ำให้พอวันละ หกถึงแปด แก้ว กินผักผลไม้ที่มีกากใย ขยับร่างกายเบาๆไม่ต้องหนักเดินในบ้านก็ได้ หากยังรู้สึกว่าขับถ่ายไม่เป็นเวลาและยังคงมีอาการแน่นท้องอยู่ ลองเสริมด้วยซินไบโอติก ซึ่งมีทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติก ช่วยปรับสมดุลลำไส้ ถ่ายง่ายไม่ต้องเบ่ง ไม่ต้องเสี่ยงอีกต่อไปค่ะ